Espana Collection รุ่นนี้มีชื่อว่า Allure นักออกแบบต้องการให้ Allure ถ่ายทอดความแข็งแกร่งและความมีเอกลักษณ์สมจริงของหินธรรมชาติออกมา ผ่านเส้นริ้วหินและการออกแบบผิวหน้าแบบ Soft Brush Hammer ทำให้ไม่ว่าพื้นที่ใดก็ตามที่ถูกตกแต่งด้วย Allure จะให้ความรู้สึกหรูหรา งดงาม และเย้ายวน Allure มีทั้งหมด สี่ สี คือ เบจ Light Gray Gray และแอนทราไซต์ ซึ่งทั้ง สี่ สีครอบคลุมทั้งโทนอุ่นและโทนเย็น เหมาะที่จะเป็น background ให้พื้นที่ของคุณดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น มาใน สอง ขนาดคือ สี่สิบห้าคูณเก้าสิบ เซนติเมตร และ เก้าสิบคูณเก้าสิบ เซนติเมตร ความหนาอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตร
ค่าความกันลื่นของผิวหน้าอยู่ที่ อาร์ เก้า เหมาะสำหรับการใช้งานอินทีเรียทั้งพื้นและผนัง
นอกจากนี้ Allure สามารถรองรับการใช้งานในระดับ Heavy Commercial เช่น โถงอาคารสำนักงาน หรือแม้แต่พื้นสนามบิน ที่มีคนสัญจร มีการลากกระเป๋า หรือรถเข็นตลอดเวลา อีกทั้งลวดลายมีความแรนดอมสูง ทำให้ Allure ช่วยให้พื้นที่ของคุณมีความสวย สมจริง ไม่ต่างจากการใช้หินธรรมชาติ